มีเรื่องจากตาอากาศ ถ้ามีคนมาหาเรื่องเราก็ปาแล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะคนสมมติเขาเอาลูกเอาเต้าไปเดินเล่นอยู่แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดทำไง
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์เนาะทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป่องปายสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็คอยมาฟังป้าเดือนเมามอยอยู่สู้คลิปไปขอให้พี่น้องป่องปายสู้ผู้สุขคนบ่ว่าอยู่ในไทยหรือว่าในลาวหรือว่าในใดในทั่วโลกนี่นะคะ ทุก FC เลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้ป้าเดือนอยู่ในสวนหลังบ้านเนาะนะคะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อารมณ์ก็แรง <laughs> พัดผมป้าเดือนกระเจิดกระเจิงไปละ <laughs> วันนี้ป้าเดือนก็อยากจะมาคุยเรื่องชาวเขมรอีกนะคะว่า วัยรุ่นเขมรเนี่ย สร้างความอะไรอะรบกวนให้กับชาวบ้านมากๆเลยวัยรุ่นเขมรที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราเนาะแล้วก็เข้ามาก่อพรรคก่อพวก ทำความวุ่นวายทำความรำคาญให้กับชาวคนไทยเราเป็นอย่างมากเลย เพราะว่า เด็กวัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้เนี่ยเข้ามาในไทยแล้วก็ มาแบบว่าแบบผิดกฎหมายแล้วก็ ไม่ได้มาแบบหางานทำเฉยๆมาก่ออันธพาลมาทำความรำคาญอะไรพวกนี้ให้กับ ชาวเขมรด้วยกันด้วยนะคะ เพราะว่าเขมรกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ มีคนมีไปแจ้งว่าเขมรกลุ่มเนี้ย มีอาวุธอยู่ใน มือเพียบเลยนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะไปถล่มอริคู่อริของเขา ซึ่งก็เป็นคนชาติเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขามีเรื่องอะไรบาดหมางกันก็ไม่รู้เนาะทีนี้เขาก็จะไปถล่มกันอะไรอย่างนี้แหละ ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็เลยไปจับได้เนาะนะคะ ทีนี้พอตำรวจจับได้ เขาก็ ตำรวจก็ตรวจเอกสารเข้าเมือง ไม่มีใครมีเอกสารเข้าเมืองกันเลยนะคะ เข้ามาในประเทศ เราโดยผิดกฎหมาย เข้ามาโดยแบบว่าลักลอบหนีเข้าเมืองมานะคะ แล้วทีเนี้ย เพราะอะไรที่เขาเข้ามาได้ง่าย เพราะว่าเขตแดนประเทศไทยเรากับประเทศเขมรน่ะเป็นเขตแดนติดกันนะคะ แล้วก็ลักลอบเข้ามาได้ง่ายมาก คือป้าเดือนเคยไปที่ เขตแดนเขมรนะคะ เมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่แหละ ไปที่ซับตะลี เขามีช่องน้อยๆเองที่แบบจะเข้ามานะคะ ที่เป็นเขตแดน นอกนั้นก็จะเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีอ่ะคนถ้ามันจะเข้ามาอยู่แล้วอ่ะ มันก็คงจะหาทางเข้ามาจนได้นั่นแหละ มาทางตรงไม่ได้ มันก็คงจะต้องมาทางอ้อมใช่ไหมล่ะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็จะเข้าไปอยู่ปะปนอยู่กับคนไทยทั่วไป เพราะว่า เขมรกับคนไทยเนี่ยเราหน้าตาคล้ายๆกัน นอกจากสำเนียงและภาษาเท่านั้นเอง บางคนเขาก็ไม่ยอมพูดภาษาเขมรของเขา เขาก็พูดภาษาไทย แต่เราก็จับได้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ แต่ทีเนี้ยชาวต่างชาติหลายๆคนก็พูดสำเนียงไทยไม่ชัดเนาะเราก็ระบุไม่ได้ว่าเขาจะเป็นพม่าหรือว่าเป็นเขมร แต่ถ้าเป็นลาวเราสามารถที่จะระบุได้ว่าสำเนียงลาวพูดภาษาไทยเรารู้ว่าเขาเป็นคนลาวใช่ไหมคะแต่ถ้าเขมรกับพม่าเนี่ยเราจะไม่รู้เนาะนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดภาษาของเขา แต่เขมรบางคนอ่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่ยอมพูดภาษาเขมรบ้านเขาเลยนะเพราะเขากลัวคนจะรู้ว่าเขาเป็นคนเขมรเนาะนะคะทีเนี้ยพอตำรวจจับได้ตำรวจก็ค้นอาวุธนะคะไปเจออาวุธระเบิดปิงปองอย่างนี้เพียบเลยระเบิดปิงปองตั้งหลายลูกแล้วก็มีดพกอย่างมีดปลายแหลมแล้วก็อาวุธต่างๆอ่ะเอามีดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเยอะเลยทีนี้ก็เลยตำรวจก็เลยถามว่าเป็นของใครนะคะเขาก็ยอมรับนะว่าเป็นของเขาเองวัยรุ่นเขมรกลุ่มนี้นะอายุเพิ่งจะ15 16อะไรประมาณนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยยังเป็นเยาวชนกันอยู่เลยนะคะแล้วทีนี้เขาก็เลยยอมรับว่าอาวุธของเขาเนี่ยเขาเอามีไว้เพื่อป้องกันตัวเพราะว่าเขามีเพื่อนกับคู่อริเขาซึ่งเป็นคนชาติเดียวกันเขามากันไม่ได้เป็นมาคนเดียวนะคะมาเป็นกลุ่มเลยนะเขามาเป็นกลุ่มเลยนะ 4-5 คนอะไรประมาณนั้นเลยแล้วทีเนี้ยกำลังว่าจะไปถล่มกันเลยเตรียมอาวุธนี้ไปทีเนี้ยพอดีตำรวจจับได้ซะก่อนเพราะว่าตำรวจมีคนแจ้งเบาะแสมาว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้สร้างความรำคาญเหลือเกินและมีอาวุธสงครามอยู่ในครอบครองอะไรประมาณนี้เนาะตำรวจก็เลยไปตามจับมาได้เขาก็ยอมรับว่าเป็นของเขาเองเขาพร้อมที่จะอะไรอะเอาไปถล่มคู่อริกันทีนี้ตำรวจก็เลยมาจับเขาได้ซะก่อนเขาก็ว่าอย่างนั้นเนาะนะคะเห็นไหมล่ะคะเนี่ยมันสร้างความรำคาญให้กับประเทศไทยเรามากๆนะคุณเข้ามาทำงานในเมืองไทยเราไม่ว่าอะไรคุณเข้ามาหาเงินหาทองโอเคมันเป็นโอกาสที่คุณจะมีจะได้รับแต่ถ้าคุณเอาลูกเอาหลานคุณมาแล้วคุณไม่ได้เอาลูกหลานคุณมาอยู่ในความดูแลของคุณเนี่ยมาสร้างความลำบากให้กับคนอื่นเขาเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยนะคะมันไม่ถูกต้องเลยเนาะนะคะทีเนี้ยคุณก็ต้องดูแลลูกของคุณด้วยแล้วทีเนี้ยถ้าคุณเอามาแล้วไม่ถูกต้องตำรวจจับได้เขาก็จะต้องส่งพวกคุณกลับบ้านเขาก็ต้องไม่เอาพวกคุณไว้แน่นอนนะคะแล้วทีเนี้ยเมื่อส่งพวกคุณกลับไปบ้านแล้วเนี่ยคุณก็จะมีแบ็คลิสต์นะคะตราแดงติดหน้าคอมพิวเตอร์ไว้เลยครั้งต่อไปคุณก็จะเข้าประเทศของเราอีกไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะทำดีแล้วก็ตามเนาะนะคะนี่แหละถึงได้บอกว่าอย่าทำอะไรโดยผิดกฎหมายไทยอย่าคิดว่าตำรวจไทยไม่เอาจริงนะคะถ้าตำรวจไทยเอาจริงขึ้นมาคุณก็อยู่ไม่ได้เนาะนะแล้วทีเนี้ย ประเทศไทยเราคือมีผลเสียอยู่อย่างหนึ่งอีตรงที่ว่า เขมร หนีเข้าประเทศไทยเรามาคนไทยเราซึ่งเป็นนายจ้างนะคะมีธุรกิจมีบริษัทก็ต้องการพนักงานที่จะ เข้ามาทำงานใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าคนไทยเราก็ คนงานไม่พอเราก็ต้องการคนงานชาวต่างชาตินี่แหละคือเป็นผลให้คนต่างชาติเข้ามาในทำงานในบ้านเมืองของเรามากมาย หลายๆคนก็ บอกว่า ต้องดูแลคนงานของคุณใครที่เป็นนายจ้างคุณก็ต้องดูแลคนงานของเขาแล้วใครที่ เป็นนายจ้างก็ต้องตรวจสอบดูด้วยว่าเขามีเอกสารมาครบไหมเขามีใบ อนุญาตทำงานไหมแล้วเขาก็สามารถที่จะทำงานอยู่ในไทยได้นานเท่าไหร่ด้วยนะคะเพราะว่าไม่ว่าใครล่ะถ้าเข้ามาในเมืองไทยก็จะต้องมีวีซ่ากี่เดือนล่ะกี่วันกี่อาทิตย์กี่ปีอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องทำตามนั้นด้วยเนาะนะคะแต่เนี่ยเข้ามากันแบบว่าอะไรอะโจครึ่มเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมอะ <laughs> โจครึ่มเลยคือแบบว่า มากันทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกเข้ามาแล้วเมื่อพ่อแม่ได้ทำงานลูกๆล่ะนั่นยังเป็นเยาวชนอยู่ยังไม่ได้ทำงานก็เที่ยวตะเวนหาก่อเรื่องก่อราวสร้างเรื่องเที่ยว บางคนเขาก็ว่านะคะอันนี้ป้าเดือนไม่รู้บางคนเขาก็ว่าไปลักขโมยของเขาตามบ้านตามเรือนสร้างความรำคาญสร้างความลำบากให้กับเขาเวลา นั่นมาก็หาเรื่องทะเลาะโวยวายกินเหล้าเมา โวโอ้อวดกันอะไรอย่างนี้นะคะโชว์กร่างให้กับคนไทยได้เห็นว่าเขามีอำนาจเขาสามารถดูแลปกป้องตัวเองได้ใครจะมาข่มขู่เขาไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเขาไม่ยอมเขา ถ้าใครทำอะไรเขาเขาสามารถที่จะเอาระเบิดเนี่ยปิงปองเนี่ยไปเฟี้ยงบ้านนั้นได้เลยนะคะทีเนี้ยเห็นไหมล่ะคะแล้วถามดูว่าแล้วไอ้อุปกรณ์พวกเนี้ย เขาไปเอามาจากไหนกันนะคะ อุปกรณ์พวกนี้เขาไปหาสรรหามาได้อย่างไรตำรวจก็ถามนะคะเขาบอกว่ามีคนหามาให้ จ้างเขาทำเขาบอกจ้างเขาทำแล้วก็ให้เขาหามาเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเหรอในเมื่อที่พร้อมที่จะไปถล่มกันอ่ะขนอาวุธไปเป็นลังๆอย่างเงี้ย คุณเอาไว้ป้องกันตัวเหรอ เด็กวัยรุ่นทั้งนั้นน่ะนะคะ แล้วทีเนี้ย เราก็ไม่อยากที่จะให้มันเกิดเรื่องอะไรแบบนั้นเนาะ ตำรวจไทยก็เลย เจ้าเนาะนะคะเก่งมากๆเลยตามจับตามมาหมดเลยว่าใครบ้างอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็จะคิดว่าคงจะส่งกลับบ้านกันนะคะส่งกลับไปบ้านของเธอเลยแต่ถ้าเธอมาแล้วเธอมาสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาเธอก็อย่าได้มาอีกเลยเนาะนะคะนี่แหละ พี่น้องจ๋าการที่เราอ่ะมีน้ำใจเมตตาปราณีกรุณาปราณีต่อคนอื่นแต่เขากลับมองเห็นความเมตตาปราณีของเราเป็นเครื่องที่แบบว่าอะไรอะหยามน้ำหน้าเราเกินไปอะเอาจุดอ่อนของคนไทยเราเนี่ยเอามาสร้างความรำคาญของคนไทยเราด้วยเนาะนะคะเขาเลยมองไม่เห็นว่าคนไทยเรา มีดีแค่ไหนที่ให้พวกคุณเข้ามาในประเทศเรา แล้วมีดีแค่ไหนที่หลายๆคนเขาก็รู้ว่าเธอเข้ามาโดยผิดกฎหมาย แต่ก็ไม่ได้ ไปแจ้งตำรวจ แต่ก็ไม่ได้อะไรอะบอกให้ใครบอกให้เธอกลับบ้านไปอะไรแบบนี้ ก็ยังให้เธออยู่ ให้เธอทำมาหากิน ให้เธอได้มี เงินทองของเธอเองนะคะ นั่นคือความกรุณาปราณีของไทยเราแล้ว แต่คนเหล่านั้นน่ะมองไม่เห็นเลย กลับเข้ามาแล้วมาสร้างความรำคาญมาสร้างความ กระทบกระเทือนให้กับพี่น้องชาวไทยเราหลายๆคนที่บางคนก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่พลอยโดนลูกหลงจากการที่เขาไปถล่มกันด้วยอย่างเงี้ยลองคิดดูสิว่าถ้าระเบิดปิงปองมันวิ่งไปสักลูกหนึ่งเนี่ย แล้วใครอ่ะผลกระทบที่เกิดว่ามีคนไทยหรือว่าใครๆอยู่ใกล้ๆตรงนั้นบ้างน่ะจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไหมอ่ะมันก็ได้รับผลกระทบกันทั่วไปอ่ะใช่ไหมล่ะคะทีเนี้ยความรุนแรงของมันมันไม่ได้เหมือนเราโยนน้ำสาดน้ำใส่กันเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหมล่ะจึงอยากจะบอกกับชาวต่างชาติทุกคนเนาะนะคะว่าเข้ามาแล้วก็กรุณาอยู่ในความสงบเนาะนะคะเข้ามาทำมาหากินเข้ามาทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อจะได้มีเงินมีทองกลับบ้านกันอย่าได้สร้างความรำคาญหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยที่เขาเป็นเจ้าของประเทศเลยเขายังเอ็นดูพวกคุณคุณก็ควรที่จะนึกบ้างว่าการเอ็นดูของเขานั่นคือคุณแค่ อย่าลืมบุญคุณเขาก็พอนะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะก่อนจะจากกันเนาะนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ